แผนที่
เริ่ม
อันนี้ ที่ของเจ้าของนี่ทางสาธารณะ
อืม
นี่ ทางนี้ทางเข้าบ้านทาง เข้าชุมชน อันนี้ที่วัดอยู่นี้
ครับ
ภาพนี้ถ่ายทางอากาศเมื่อปี35 พ.ศ. 2535นี่ฮะ เป็นที่ทางสาธารณะ
อืม ครับ
ที่ของเขาอยู่ตรงนี้
แต่ก็ปิดตรงไหนที่เนี่ย
นี่ฮะนี่ปิดตรงนี้ฮะ นี่
ส่งผลให้ชาวบ้านตรงไหนที่เดือดร้อนกัน
ทางเข้าหมู่บ้านตรงนี้
ครับผม ก็รวมประมาณเท่าไหร่นะ
20 หลังคาเรือน
ครับผม ก็เดือดร้อนกันมาตั้งแต่วันไหนเมื่อไหร่ยังไง
เมื่อวันที่18เลยครับ วันที่18พฤษภา ปีพ.ศ. 2559 ชาวบ้านต้องดำเนินการกันเอง
ครับ อืม ครับ
ต้องมาร้องทุกข์กับสื่อมวลชน ให้มาช่วยชาวบ้านในที่นี้ครับ ในซอยหลังวัดหลวง ให้มีทางเดิน
ครับเบื้องต้นนี่คือได้มีการแก้ไขข้อพิพาทอย่างไรบ้างครับนายอำเภอครับ
คือมันแบ่งออกเป็นสองกรณีนะฮะ
ครับผม
เรื่องพิสูจน์กันว่าตรงที่เขาปิดนั้นเป็นทางสาธารณะหรือไม่หรืออยู่ในเขตโฉนดนั้น คงใช้กระบวนการทางการที่ดินมาตรวจสอบกันอีกทีหนึ่งแต่วันนี้ ท่านผู้ว่าการจังหวัดได้มอบหมายให้มาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้พี่น้องประชาชน โดยจะทำทางเข้าออกให้นะฮะ ซึ่งได้กราบนมัสการหลวงพ่อท่านเจ้าวาดแล้วท่านก็ยินยอมที่จะให้ ใช้ที่ของวัดสร้างเป็นถนนคอนกรีตอาจจะไกลขึ้นมาอีกหน่อยแต่ก็ ถ้าตรงนี้ได้ก็จะชาวบ้านก็สามารถเข้าออกได้สะดวกขึ้น